ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับวันนี้เดินทางมายื่นหนังสือต่อกรรมาธิการที่ดินผมเรื่องเขากระโดง ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนครับผมในฐานะคนจังหวัดบุรีรัมย์เกิดและโตที่นั่นนะครับเลือดวิญญาณจิตวิญญาณคนบุรีรัมย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้เขากระโดงถูกหน่วยงานของรัฐ ถูกเกมการเมืองดึงเตะถ่วงยื้อกันไป ผมเรียนอย่างนี้คร่าวๆครับถ้าพูดถึงปมของเขากระโดงเนี่ยนะนะครับมาเกิดขึ้นตั้งแต่สองสี่ สองสี่หกหนึ่ง สองสี่หกสองเรื่อยมากระทั่งปัจจุบันเราโฟกัสที่คือมันมันผ่านกระบวนการในการพิจารณาในชั้นศาลไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาคสามศาลจังหวัดบุรีรัมย์และศาลจังหวัดอุบลราชธานีพิเคราะห์พิจารณาหลักฐานทุกอย่างรวมถึงคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาบอกว่าเขากระโดงเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยโฟกัสที่ปีที่แล้วครับคำสั่งของศาลปกครอง คำสั่งศาลปกครองบอกให้กรมที่ดินนะครับร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยมารังวัดแนวเขตหน่อยแล้วก็เพิกถอนกันไป แต่มาวันนี้นะครับตุลา เดือนที่ผ่านมา กรมที่ดินบอกนะครับไม่เพิกถอนเขากระโดงทำให้คนไทยทั้งประเทศช็อกครับแต่วันนี้ช็อกมากกว่าคืออะไรครับคือการเสแสร้งของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจของฝ่ายพรรคการเมืองผมทราบมาเมื่อวานนี้มีการประชุมของคณะกรรมการที่ดินแต่ว่ากลุ่มพรรคการเมืองเนี่ยสสเนี่ยนะนะครับไม่ได้ยืนอยู่ข้างประชาชนกลับเดินออกไปวอล์กเอาท์ซะอย่างนั้น นะครับที่ผมบอกว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไม่มีความจริงใจในการจะเอาเขากระโดงปกปักรักษาที่ดินของการรถไฟเลยคืออะไรฮะคือการเตะถ่วงเรื่องเขากระโดงไปยังศาลปกครองคำถามง่ายๆก็คือว่ามันมีคำพิพากษาศาลปกครองมาแล้วเนี่ยเขาบอกให้พวกคุณไปว่ากันที่ศาลยุติธรรมทำนองนั้นจะไปอะไรอีกสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจทำเป็นขึงขังมีท่าทีแม้ นะครับจะไม่ปล่อยแม้แต่ตารางวาเดียว